วิดีโอนะ
นักกีฬาและกองเชียร์ทั้งหมดกลับหลังหัน
โอวาทเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้รับผิดชอบในการแข่งขัน นักกีฬาและกองเชียร์ต่อไป
ทางที่จะได้ผูกมิตรไมตรีระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น กิจกรรมการแข่งขันกีฬานี้เป็นกิจกรรมที่ควรได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ผมจึงขอถือโอกาสนี้ให้ผู้บังคับบัญชาทุกท่านได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง และเป็นผู้นำในการออกกำลังกายตามนโยบายของรัฐบาลที่ทุกหน่วยงานควรจัดให้มีขึ้น
เป็นสีสันที่สวยงามนะคะ ปีนี้ฟ้าชมพูนั้นก็สดใสนะคะเขียวส้มก็เหมือนกัน
ครับตอนนี้ท่านประธานก็จะได้ไปเยี่ยมนะเดินเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจแก่แต่ละกลุ่มสี
เดินเยี่ยมเยียนนะคะกลุ่มของแต่ ใช่ค่ะ ในส่วนของกลุ่มสีฟ้านะคะ
อ่า
ก็การทำบุญประเพณีของล้านนานะคะ ซึ่งประเพณีนี้นะคะก็เป็นประเพณีที่สืบสืบเนื่องมาตลอดนะคะ ซึ่งเป็นภาคเหนือตอนทางตอนบนก็ยังปฏิบัติอยู่นะคะ
ก็มีกองกฎหมายมีส่วนกลางด้วย ผมว่าก็จัดอย่างนี้ก็ดีเพราะว่าสำนักชลประทานเนี่ยมันมีมันมีกำลังก็แบ่งสี่สีก็กระจายไปสี่
สำนักภายในเข้าไปร่วมสอดแทรก
สมัยก่อนเนี่ยสำนักรวมกันเฉยๆเนี่ย ตาย
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะท่านผู้บริหารนะคะก็ไปเยี่ยมเยียนอยู่ที่ขบวนของกลุ่มสีฟ้านะคะ ซึ่งขบวนของสีฟ้านั้นก็จะมีทั้งการแต่งกายในชุดไทยล้านนานะคะ มีผู้ถือป้ายกลุ่มสีนะคะ แล้วก็มีผู้ถือธงสีผู้ถือพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่สำคัญก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ
นางฟ้าเหล่าเทวดาเหล่ายักษ์เหล่ามารแต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ค่ะ
คนที่ทำงานหนักก็คือยักษ์มารแต่ยักษ์มารเนี่ยไม่ได้น้ำเลย
แต่ยักษ์ดูสิคะ
อ่านั่นแหละ
เท้าขยับตลอดท่านสปกชปสิบเอ็ดนะคะท่านพระนารายณ์นะคะแม่สมัยค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ เนี่ย คือสงสาร คือสงสารอ่านี่พระนารายณ์หรือน้ำเต้า
เหมือนมากเลยเหมือนพระนารายณ์มากเลย
เพราะสุดท้ายน้ำน้ำอมฤตเนี่ยไปอยู่ที่พระนารายณ์หมด
พระนารายณ์หมดเลยนะคะแล้วดูสาวงาม
ยักษ์มารไม่ได้เลย
สาวงาม
สาวงาม
ชมพู นะคะชมพูก็เข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ
โอ้ ชมพูนี่สวยงามสีส้มนี่สวยมากนะครับเป็นสีพระสถิตในดวงใจไทยทั้งชาติเห็นไหมครับอัญเชิญพระบรมสาสาสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีพานพุ่มเงินพุ่มทอง
ค่ะ
ครับแล้วก็ตามด้วย พระมหาชนก
ใช่ค่ะ
พระมหาชนกบ่งบอกถึงความอะไรนะ
พระมหา อดทนวิริยะอุตสาหะ
อดทนมีวิริยะมีความอุตสาหะมีความเพียร
ค่ะ ค่ะ
เรือล่มกลางพระมหาสมุทรนะครับถ้าเป็นคนอื่นยอมตายให้ให้ให้พวก
ค่ะ
ปลาวาฬปลาฉลามกินแต่พระชนกมีความอดทนมีความเพียรคิดว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อจรรโลงกับให้แก่บิดามารดาและองค์สังคมเขาจึงต้องต่อสู้กลางมหาสมุทรด้วยการว่ายเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ไม่ยอมเห็นฝั่งสุดท้ายนางฟ้า
ใช่ ไหว้
นะฮะนางฟ้าเห็นก็เลยความลำบากความตากตามก็เลย
สงสาร
สงสารก็เลยช่วยให้ขึ้นมานี่ก็คือเรื่องของพระชนก
ช่วยเลย ค่ะ
ฉบับย่อๆแล้วก็
อันนั้นอ่าไทยพัฒนาใช่ไหม
อ่าอันนั้นเรือครับเรือเนี่ย
เรือแล้วก็ไทยพัฒนา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์เดียวในประเทศ